ไปนะไปนะอ่ะหลุงกับอ่ะ อ่ะหลงหลงกับอาร์ม
ครับผม
ครับผม
DoctorsMine เป็นไงบ้างสำหรับเราโปรเจกต์นี้
ครับผม
ก็เป็นอีก การเริ่มต้นใหม่ของหลงครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับ partner ที่เริ่มต้นกันมาด้วยดีมากๆ อย่างน้องอาร์มครับ
อย่างหนูเองก็ผ่านมาหลายเรื่องแล้วแล้วมี partner มาหลายคู่แล้วพอมาเจอน้องอาร์มเป็นไงบ้างคะลูก
ครับผม ก็แต่ละคู่ก็มีข้อดีต่างกันออกไปครับ ก็ก็เหมือนเราได้อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งของน้องอาร์มมาด้วย แล้วก็น้องก็เป็นเด็ก อายุเท่าน้องชายแท้ๆของหลงเลย ก็รู้สึกว่ามันก็ได้มีความ joy เหมือนแบบเด็กรุ่นใหม่
อ่า
มาแชร์ประสบการณ์ให้แบบว่าเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้กันนะพี่เดี๋ยวนี้เขาแบบอย่างนู้นอย่างนี้กันนะ ก็รู้สึกก็ได้เก็บประสบการณ์จากน้องมาด้วยครับผม
เราต้องทำความรู้จักยังไงบ้างเหรอคะเด็กรุ่นใหม่ของเรา
บางทีผม อ่ะอย่างง่ายๆเลยเดี๋ยวเนี้ยปกติถ้าเราพิมพ์แชทเราหัวเราะกันก็ห้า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 
อ่า
อันนี้ที่มีห้าสี่ห้าสี่สองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ด
แปลว่าอันนี้ตลกมากตลกมาก
ตลกมากผมไม่รู้แต่แต่น้องรู้
เออ
เออผมก็เออสมัยนี้มันไปขนาดนี้แล้วเหรอวะ
แล้วพี่อาร์มต้องสอนคนที่โตกว่าใช่ไหมคะ
ก็นิดนึงก็อย่าเรียกอย่าเรียกว่าสอนดีกว่า
อ่ะ
อ่า
เรียกว่าแบบอ่ะทำความทำความไปด้วยกันทำความรู้จักไปด้วยกันนั่นเองใช
อ่า
เขาสอน่ยากไหมคะ
อืมจริงๆเขาเก่งอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่ายังมีบางเรื่องที่ต้องอาจอาจจะต้องสอนนิดนึงบางเรื่องนะครับบางเรื่อง
อย่างเช่น
อาการแบบยังไงดีอาการพิมพ์แชทอะไรเนี่ยการลุกเล่นใหม่ๆละกันนะลูกเล่นใหม่
อ่า
อาร์มไม่เก่งเขาเลยเหรอเขาเราน้องใหม่เข้ามาเจอเขาพี่เขายืนยงในวงการมา
ยืนยงเลย
ผมผมผมตอบแทนเลยได้ไหมฮะ
<laughs>
ไม่เก่งครับกวนใส่ผมก่อนเลยครับ
จริงเหรอ
ๆไม่คือเราต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะคือเราอ่ะอ่ะต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกของผมด้วยใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่สุดแล้วก็วันแรกที่เจอเขาก็รู้สึกว่าแบบเออผมไม่อยากอาเกรงมากเครียดหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเป็นตัวเองนะเราเราก็เลยแบบพอเจอเขาปุ๊บผมก็แบบ
อ่า อ่า อ่า
เออเราก็จัดละลายพฤติกรรมใส่เขาเลยอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบสนิทกันมากขึ้นใช่ครับ
เรารู้ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราจะได้มาประกอบคู่กันหรอ
อืมจริงๆผมไม่รู้เลยผมรู้วันที่แบบเจอในวันเวิร์กช็อปเลย
เหรอจริงเหรอ
ใช่ครับตอนแรกแบบ ครูครูนัดว่าแบบว่าแบบไปประมาณว่าเออเนี่ยวันนี้เข้ามานะอยากจะลองเล่นดูเวิร์กช็อปดู
อ่า
จะเห็นเคมีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างนี้ ใช่พอมีวันแรกที่เจอผมเปิดประตูไปปั๊บเฮ้ยใครอ่ะ
จริงเหรอเราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยเหรอ
อันนี้ ไม่ไม่ถึงว่าหมายถึงว่าใครอ่ะเราจะได้เล่นกับคนนี้หรออะไรเงี้ยแต่ว่ารู้จักว่าคือเออพี่หลงนะมาก่อนใช่เพราะว่าเคยเห็นผ่านผ่านอ่าตามอ่าโซเชียลมาก่อนใช่ฮะ
อ่า
เหม็นหน้ากันไหม
ไอ้นะฮะ
มีเหม็นหน้ากันไหมคะ
ไม่มีฮะ
เอาเหรอ
อ่ะอาจจะเหม็นหน่อยๆแหละครับเพราะว่าผมอาจจะหล่อกว่านิดนึงก็เลยเหม็นๆ
ไม่
แต่ลุงรู้ไหมลุงจะจะต้องมา
ธรรมดา
work มาเวิร์กช็อปมาเจอกับน้องรู้ก่อนล่วงหน้าไหม
ก็ก็รู้ครับก็รู้ก่อนก็ก็แอบส่องไอจีน้องเหมือนกัน
อ่า
แอบส่องไอจีน้องก็แบบ
ไอ้มีคนส่องด้วย
วิว
อ่าต่อ
เด็กสไตล์สมัยเนี้ยแบบ
อ่า
รูปไม่ค่อยลงลงแต่ story อะไรเงี้ย
อ่า
อายุห่างกันเท่าไหร่ เหรอคะทำไมบอกว่าเด็ก
สี่ถึงห้าปีเนาะ
ใช่ครับประมาณ
ก็ไม่ได้ห่าง
ประมาณสี่ถึงห้าปี
สี่ถึงห้าปี
นะสี่ถึงห้าปี
ก็ไม่ห่างเนี่ยยังหน้าเด็กเหมือนกัน
เออ
ถูก
เออแล้วแล้วเราเราเราไปแอบส่องไอจีเขาไหมอ่า
คือตอนอ่าผมอ่ะไม่ไม่ทราบว่าเป็นพี่หลงเล่นตอนแรกผมก็เลยแบบอาจจะยังไม่เข้าไปส่องแต่พอแบบเปิดประตูไปเจอวันนั้นแหละปุ๊บคือผมส่องทุกวันเลยทีเนี้ยก็แบบ
อ่า อ่า เออ เออ
เออ
เห็น
โอ้ยคนนี้นะคนนี้นะ
เห็นเห็นอะไรบ้างในไอจีเขา
ก็เห็นโอ้อันเห็นซิกแพคเห็นอะไร
อ่า
เออ เขาเขาขี้ร้อนไม่ค่อยชอบใส่เสื้อเนาะ
เออ
แปลว่าดูเหมือนพี่ๆเลย
ใช่
เออ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อแล้วพี่ก็ดูเหรอ
เออดูบ้างค่ะดูบ้าง
เออ
ใช
เป็นไงเป็นไง
่
เขาเขาหล่อเนาะเขา
เออ
ก็แบบโอ้เขารอก็แบบโอ้คือแบบเปิดไปเลื่อนเลื่อนไปก็โอ้โหย
ดีอย่างนี้
เออ
ประมาณนี้เลยก็อารมณ์ประมาณนี้ใช่ครับ
เขาตะลึงไง
ก็ตะลึง
อ่าตะลึง
ชัดมาก
พอได้มาทำงานด้วยกันในเรื่องนี้เป็นไงบ้างหนูกับการทำงานกับละลายพฤติกรรมเข้ากับกับพี่เขากับเออละลายพฤติกรรมเข้าด้วยกัน
ก็ ก็อย่างที่ผมบอกเลยช่วงแรกคือผมอ่ะกวนใส่เขาก่อนแล้วก็เริ่มแบบประมาณว่าเราก็เริ่มพูดคุยกันว่าแบบเออเนี่ยเราชอบแบบนี้นะไม่ชอบแบบนี้นะเพื่อทำให้เราอ่ะเออเข้าใจกันมากขึ้นซึ่งช่วงแรกอ่ะผมก็อาจจะกวนน้อยน้อยหน่อยนะช่วงแรก
อ่า
น้อยหน่อยไหม
มามา
ก็กวนน้อยหน่อยเริ่มมาแบบไล่ไล่ระดับขึ้นตอนที่แบบอาจเจอ
ไม่น้อยเลย
ตามงานบ้างหรือว่าแบบนอกเวลาบ้างหรือว่าแบบในกองเนี่ยผมก็จะดื้อซนใส่เขาบางที <laughs> อะไรนะเล่าให้ฟังหน่อยตอนตอนที่แบบพี่ทำอารมณ์ยังไงนะ
อ๋อผมก็เล่าในในกองแล้วกันว่าครับมันมีซีนที่ต้องเป็นซีนอารมณ์ครับแต่ก็ไม่ได้อารมณ์ดิ่งขนาดนั้นพยายาม
ครับ
feel งอนๆอะไรเงี้ยผมก็พยายามทำนั่งทำอารมณ์อยู่เงียบๆของผมใช่ไหม
ชัดสัก
พี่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 เป็นไรพี่พี่พี่เป็นไรพี่โอเคไหมพี่สู้หน่อยนะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพี่แป๊บเดียวนะพูดทำอารมณ์อยู่
น้องเขาน้องเขาไม่รู้หรือว่าน้องเขากวน
ไม่คือ
ไม่รู้
ไม่รู้เราแต่เราก็
อ๋อ
feel feel แบบประมาณว่าเออเฮ้ยทำไมทำหน้าซึมซึมอ่ะแล้วเดินเข้าไปพี่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วนะ
ผมอยู่เงี้ยหืมจะมาแล้วแท้
อยู่ใช่ก็ประมาณนี้
เจอจังหวะช็อต feel แบบนี้บ่อยไหมหลง
ๆค่อนข้างครับค่อนข้างจนอยากจะกลับไปรู้จักใหม่แรกๆเลย
เฮ้ย
แต่ว่าถือว่าเป็นสีสันในชีวิต
สีสันครับ
ใช
เนาะ
สีสันสีสันครั่บ
แต่มันไม่กระทบกับการงาน
ก็เป็น feel นั้น
ครับ
ไม่กระทบกับการงาน
ก็ก็ไม่ครับ
ไม่กระทบแหม
คือเหมือนว่าเขาจะมาเพิ่มสีสันในชีวิตให้หลงมากขึ้นนะ
ก็ก็ใช่ครับรู้สึกว่าชีวิตมีมีเฉดมากขึ้น
เออ
มี dynamic มีระดับขึ้นนิดหน่อย
ใช่ฮะ
เออ
อาจจะดิ่งขึ้นหรือลงเนี่ย
แรกๆขึ้นหลังๆเริ่มลง <laughs> หยอกหยอกหยอก
อ๋อ
อาร์มละอาร์มละเป็นไงเห็นแล้วอยากถอดเหมือนเขาบ้างไหม
ไม่ก็ก็นั่นแหละอย่างที่เขาแบบคือบางมุมอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบอ่านิ่งบางบางมุมก็จะแบบเล่นไปกับเราแต่ว่าช่วงเช้าอ่ะเจอกันช่วงแรกๆปุ๊บเขาหมายถึงว่าตอนในกล้องหรืออะไรเงี้ยเขาจะนิ่งก่อนว่าอาจจะง่วงหรือว่าอะไรทำนองนี้ก็ก็จะง่วงก่อนสักพักพอเริ่มบ่ายๆเริ่มสายๆเนี่ยเริ่มออกลายแล้วเริ่มเป็น
เออ
feel แบบดื้อแล้วเริ่มชวนผมเล่นแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ไม่ไม่แต่พี่อยากถามว่าเวลาเราส่งไอจีเขาเห็นเขาหุ่นดีกันนี้เราอยากถอดแข่งกับเขาบ้างไหม
ไม่จริงๆแล้วให้เขาเป็นคือเขา perfect อยู่แล้วเขาแบบ
รู้จักกันสามวัน
เออยังไงยังไง
พี่หุ่นผมดีไหมพี่
เออเห็นไหมเห็นไหม
หรออุ้ยอันนี้เถียงไม่ได้แล้วนะ
พี่อย่างนี้ผมผมต้องไปเพิ่มอะไรผมดีหรือยังพี่
ไม่ อ่ะผมต้องอ่ะก็แบบพอเขาเราเราเข้าส่องไอจีเขาไงเราเห็นเขาชาร์จเห็นเขาแบบ
เออ
เออเออ
อุ้ยอะไรอย่างงี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราเราอยากมีแบบเขาบ้างอยากอยากแบบอยากแบบเสียวแบบเขาบ้าง
เออ เออ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียวเสียว
เสียวเสียวเสียว
เสียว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 แบบเขาบ้างก็เลยเออว่าแบบเราอ่ะ ต้องเพิ่มอะไรไหมต้องเพิ่มไปเพิ่มอกนิดนึง
เออ
อ่า
ไหมต้องหน้าท้องนิดหน่อยไหมประมาณนี้
แล้วตอนนี้เราต้องเพิ่มอะไรบ้างคะพี่หนุ่ม
ไม่เพิ่มอะไรเลย
อะไรนะฮะ
เพิ่มแต่กิน
ต้องเพิ่มอะไรบ้างสัดส่วนกล้าม
เพิ่ม เพิ่มอย่างเดียวเพิ่มความใสของ
เออเหรอตอนนี้อาจจะขาดแค่นิดเดียวใช่ไหม
อ๋อ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
ถอดแข่งกันอย่างนี้ได้ไหมคะหรือว่าเราต้องเป็นอันดับ
โอ้โห
แต่จริงๆอ่ะ ถ้าอ้างอิงจากในซีนเนี่ย
เอ
ไม่ต้องเพิ่มนะซีนนอนกอดก็กอดอุ่นดีนะ
อ
อ่
เอ
เออ
า
อ
นุ่มนิ่มดีนะ
อืม
พูดถึง เอ็น ซี หน่อยแล้วกัน
เออกล้ามมันชัดขนาดไหนเวลาเห็นในไอจีแบบหนึ่งพอเห็นตาเนื้อแท้เนี่ยเนื้อ
อืม
คือต้องบอกว่า
ตาเนี่ย
ไอ จี ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งพอเห็นตัวจริงก็จะก็จะชัดก็จะคมคือตาเราก็ชัดกว่ากล้องอยู่แล้วอะไร
เออ
อ่า
เงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ชัด
เออ
ชัดกว่าอะไร
ตอนถ่ายเอ็น ซี เป็นไงคะ
คือ
<laughs> เอาละเอาละเอาละ
เอาละ
ก
อ่ะให้ให้โอกาสพูดเลย
็
อ่า
ก็ก็อาจจะไม่ได้มองบ่อยหรือเปล่าก็เออก็แบบเราก็จดจ่อกับเขาก็เลยแบบเออทำอารมณ์ทำซีนตรงนั้นให้ดีที่สุดก็พอครับใช่แล้วส่วนแล้วส่วนพอคัดปุ๊บก็แบบใส่เสื้ออุ้ยอุ้ยอย่างนี้เลยแทนก็จะเป็น
อ๋อเหรอ
feel นั้นแทน
สลัดได้เลยเหรอไม่มีอารมณ์ค้าง
ตอนแรกก็
ไม่หมายถึงว่าแบบอุ้ยพี่หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่
อ่าอารมณ์ก็อ่าก็ก็ดีแหล้วก็อารมณ์ค้างบ้างบางซีนเลย
อ่า
แบบเฮ้ย ซีนนี้พี่ชัดกว่าเดิมนะ
อ่
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
ชื่นชมในหุ่นแล้วเรื่องของการทำการแบบ
า
ร่วมซีนกันแบบเนี้ยค่ะมันต้องมีการนัดแนะกันแค่ไหนบ้างคะ
ก็อย่างหลงกับอาร์มก็พยายามจะ ต่างคนต่างแยกทำการบ้านกันก่อนแล้วค่อยมารวมกันอย่างเช่นมีวันแรกๆเราก็ยังไม่ค่อยได้จูนกันมากเท่าไหร่ครับก็แบบวิดีโอคอลต่อบทกันไหม
อืม
แล้วก็มาก่อนจะถ่ายตอนเช้าแต่งหน้าเสร็จก็มาต่อบทกันท่องบทกันอะไรเงี้ยครับผมก็ พยายามทำการบ้านของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยเป็นเรื่องหน้าหน้าเซตครับ
การหาจุดตรงกลางระหว่างกันและกันนะคะมันง่ายไหมคะ
มันค่อนข้างง่ายครับสำหรับผมเพราะว่าต่างคนต่างเข้าหากันมันไม่ได้เข้าหาฝ่ายเดียวมันรู้สึกว่ามัน ต่างคนต่างอยากรู้จักกันมากขึ้นมันก็
อืม
happy ครับมันง่ายทำงานได้ง่ายด้วย
อย่างพี่หลงเองเป็นคนที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญ
ไม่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 ขนาดนั้น
พี่อาร์มนะคะเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงในเรื่องของบทเนี่ย
ในเรื่องอ่าใช่เอ็นซี
อ๋อก็คือจริงๆแล้วอ่ะก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าผมอาจจะเป็น feel แบบเราอ่ะต่างคนต่างไปทำการบ้านของกันและกันซึ่งพอทำการบ้านของเสร็จอะเราก็ลองมาต่อบทก็คือลองมาพูดคุยว่าแบบเออพี่ผมมีความคิดแบบนี้นะพี่ก็มีความคิดแบบนี้นะคือส่วนใหญ่อะมันจะคือมันจะคล้ายกันตรงกันอยู่แล้วเราแค่ปรับนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองในเรื่องของแบบการพูดกันอะไรใน
อืม
dialogue นั่นเองครับก็เลยแบบก็คือมันพี่เขาดีอยู่แล้ว
เออชมเราตลอดเลยเนาะ
อ่า ลอย
หล่อนะตอนนี้แล้ว
<laughs>
เอ็น ซี ตอนเนี้ยค่ะในซีรีส์วายถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเหมือนกันของไทยอะเนาะ
ครับผม
ที่เขาจะไปไกลละอะไรเงี้ยสำหรับเรื่องเราคู่เราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เอ็น ซี เหรอฮะ
ใช่
ด้วย เอ็น ซี ของผมผมกับอาร์มมองด้วยกันว่ามัน ไม่อยากจะขายแค่เฉพาะ เอ็น ซี ครับ อยากให้มันเป็นแบบว่ามันมีที่มาที่ไป
อ่า
อืม
ด้วย เอ็น ซี ของซีนเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนซีนอื่นๆ เพราะว่าด้วยเราเพิ่งรู้จักกัน มันก็ต้องมีความแบบว่าเริ่มแรก ๆ มันเป็นไปมายังไง มันก็ต้องทนุถนอมเนาะมันต้องพอหลังมาพอรู้จักกันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเม้มปากใหญ่เลยนะ
เอ้ย
เอาไม่มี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 
ครับก็พยายามจะเราพยายามจะเล่นให้มันแบบว่าคล้ายมนุษย์ที่สุดครับ ที่แบบว่ามนุษย์มี เอ็น ซี กันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเราไม่ได้แบบว่า
ไม่ดัดแปลงไม่
เสิร์ฟแบบอุ้มตามตุ้มตาม
ไม่ไม่แบบจะใส่กันอย่างเดียวก็มีหลากหลายอารมณ์ว่าภายในซีนใช่ครับ
พยายามอยาก ใช้ขอโทษนะครับ ใช้ท่าหรือว่าการ sex scene เนี่ยให้คล้ายกับอยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วม
อ๋อหมายถึงว่าก็ไม่ได้
ของเรา
hardcore จนเกินไปก็เข้าใจกันได้
ใช่
ให้คู่อื่นได้เกิดบ้างครับ
อ
เอ
เออื
มันใจนั่นนะ
ม เขาบอกว่าคู่อื่นก็แซ่บเหมือนกัน
มันใจนั่นนะ
กันนะเออ
นะเราเราจะสู้เขายังไงอีกคู่หนึ่งแซ่บเหมือนกันเราจะ
มันทับลายกันไม่ได้
เออคู่หนึ่งเขาบอกคู่อีกคู่หนึ่งแซ่บมาก
สู้เขายังไง หรือว่าเรายอมแพ้เลย
อุ้ย
อันนั้น
ม่อนกับพัดยังไงเขาพูดนะเขาแซ่บมากอ่ะ
ก็อย่างที่บอก
โซ่แทรกกุญแจมืออะ
โซ่แทรกกุญแจใช่อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นหลากหลายอารมณ์ของแต่ละคู่ซึ่งเราจะเป็นแบบหวานๆเหมือนแบบนอนกันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นู่นนี่นั่นแต่เขาก็เหมือนแบบถึงพริกถึงขิงอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่
อ่า หวานมากเลย เอ อ
feel บรรยากาศเพราะว่าบางทีในภายในซีรีส์อะครับเราดูซีนนี้ไปแล้วอยากได้แบบชิมรสชาตินี้ก็อาจจะแบบตอนต่อไปก็จะมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันก็จะสวิสเปลี่ยนกันได้อารมณ์กันได้ง่ายๆ
อ่ะฮะ
อืมโอเคอ่ะฝากหน่อยค่ะ
ฝากอ่ะ
ครับผม
ด็อกเตอร์ไมล์ Doctor's Mine ดิ
Doctor's Mine ครับผม
ครับผม
ก็ Doctor's Mine ครับด้วยที่ทำมาจากนิยายเนาะทั้งสองเรื่องก็เป็นนิยายที่ค่อนข้างคนดูเยอะ เราก็พยายามเคารพในตัวนิยาย แล้วก็อยากผสมผสานความเป็นศิลปะการแสดงของพวกเราไปด้วยครับผมก็อยากให้มันมีมิติมากขึ้น
ใช่
ก็ชื่นชื่นชอบหรือว่าอยากติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ครับผมเราก็จะมาเป็นการพัฒนาของเราในอนาคตครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะนำทุกคอมเมนต์ทุกอ่าคำพูดมาปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นยิ่งไปอีกครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ทั้งทีมงานเบื้องหลังและเบื้องหน้าทำได้เต็มที่มากๆผมบอกเลยครับ
ทุกคนตั้งใจมาก
ก็อยากจะให้ซีรีส์ออกมาดีที่สุดครับ แล้วก็ที่เหลือก็ฝากผู้ชมด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผู้ชมแล้วว่าจะเสพกันยังไงครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
Doctor's Mine ครับ ตอนนี้เอ่อ on air อี พี ศูนย์นะครับ วันที่ สิบสาม
กรกฎา
กรกฎาคมครับผมที่ช่อง เอ็ม คอท นะครับดูทางออนไลน์ได้ที่ช่อง Channel YouTube Channel ครับผมกับวิวนะครับ
ครับผม YouTube ใช่ครับผม
อี พี ศูนย์จะได้เจออะไรคะจะได้เห็นอะไร
อี พี ศูนย์เป็นการปูตัวละครมากกว่า
ก็เป็นการแบบเอออาจจะมี feel แบบถามตอบว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่อาจจะเกริ่นเล็ก
ใช่ครับ
เล็ก
น้อย
เกินเล็ก
น้อย
ใช่แล้วก็ก่อนจะเข้า
น้อย
อี พี หนึ่งวันในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมครับ
ไม่ใช่เปิดมาตบจูบนะ
เอายังยัง
ไม่ไม่มีไม่มีมันเป็นการสัมภาษณ์เป็นการสัมภาษณ์ธรรมด
อาจจะยังไม่ขั้นนั้น
เออเผื่อแบบหลอก
า
เออหลอกคนดู
สับขาหลอกเนี่ยเหรอเอา
สับขาหลอก โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับขอับคุณมากครับ
บ
เคยก่อนค่ะ